พฤศจิกาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ระวังไอแดดไอฝนแล้วก็ I love you ววมาอัปเดตตารางกิจกรรมเดือนพฤศจิกายน เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีช่วงนี้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีอากาศกำลังดีสุดๆ เที่ยวกลางวันก็ชิล เดินรับลมชมธรรมชาติสบายๆ เที่ยวกลางคืนก็ตื่นเต้น ได้ฟีลผจญภัยท่ามกลางสัตว์ป่าน่ารัก ดื่มด่ำกับธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ตามด้วยกิจกรรมนั่งรถชมสัตว์และโชว์อีกมากมาย ที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเองที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี บัตรเข้าชมแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบดังนี้ บัตรเดินชมสัตว์ โซนเดิน เปิด 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาสามารถเดินชมสัตว์รอบทะเลสาบ มีกิจกรรมเสริมสามารถเลือกรับชมได้คือ Dancing Show และน้ำพุดนตรี บัตรนั่งรถชมสัตว์ นั่งรถชมสัตว์บวกเดินชมสัตว์ สามารถเลือกได้ว่าจะนั่งรถรางช่วงกลางวันหรือกลางคืน มีกิจกรรมเสริมสามารถเลือกรับชมได้คือ Mini Tiger Show Wild Animal Show ถ่ายภาพกับสัตว์เล็ก อาณาจักรเสือ Petting Zoo Dancing Show และน้ำพุดนตรีที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี